มาเบิ่ง power mix บัดนี้ ลูกค้ามาบอกว่าไฟบ่เข้าเนาะ เดี๋ยวมาเสียบเบิ่ง เสียบเบิ่ง เหมือนแน่ เหมือนแน่เด้อ เสียบเบิ่ง ไฟบ่เข้าบ่เปียด ไฟบ่เข้า ไฟบ่เข้าอีหลีเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางใน เริ่มแรกอาการไฟบ่เข้าก็ต้อง ถ้าอีกก็ต้องเช็คสายกันเนาะ กวดเบิ่งสายขาดบ่ ก็กวดเบิ่งสวิตช์เนาะ ค่อยไปสเต็ปอื่น ประมาณนี้ ก็เช็คเบิ่งแล้วสายไฟบ่ขาดเนาะ สายไฟบ่ขาด มาเช็คเบิ่งภายใน กับรุ่นนี้เนาะ สำหรับผู้ใดสิซื้อรุ่นนี้ เดี๋ยวเบิ่งภายใน เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะ ไฟใส่อยู่ น็อตก็ถือว่าหลายสมควร น็อตก็หลายสมควรเนาะ น็อต ใส่มือหันก็ถือว่ามือไหลพุ่นนะ ก็มีอยู่ทั้งพื้นแน่เนาะ ทั้งเทิง ทั้งพื้น ทั้งข้างเต็มเบิด น็อตถือว่าหลาย ก็ถอดออกฝาข้างไปเนาะ ถอดฝาข้างออกแล้วก็ เอาภายใน โอ้ เป็นแบบนี้เนาะ ส่วนประกอบของ Power Mix มันก็เป็นการผสมผสานระหว่างเอามิกเซอร์เนาะ เอามิกเซอร์มาประกอบกับ power อีกตัวหนึ่ง นี่ก็เป็นแอมป์ตัวหนึ่ง นี่ก็เป็นมิกเซอร์ ปกติมันสิแยกกัน เขาจะเอามารวมกันเนาะ ถือว่าสะดวกสบายในการใส่ไปอีกแบบ ไฟบ่เข้า เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งเนาะ ไฟบ่เข้า เดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่ง ก็เช็คเบิ่งสวิตช์ก่อนเนาะ เช็คเบิ่งสวิตช์ว่า ต่อบ่เนาะ ถ้าสวิตช์ต่อก็ถือว่า สวิตช์ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ สวิตช์ก็ใช้ได้เนาะ สวิตช์ใช้ได้ ไฟบ่เข้านี่ก็ต้องเช็คขั้นตอนต่อไป ก็ถือว่าตัดปัญหาไปสำหรับพวกสวิตช์ พวกฟิวส์ พวกไฟบ่ขาดเนาะ มาเช็คหม้อแปลง วัดไฟเบิ่ง ทางไฟ AC 50 โวลต์ 50 โวลต์ก็พอได้มั้ง รุ่นนี้บ่น่าสิเกิน 50 โวลต์ดอก จำไปขากลาง เดี๋ยวหาปลั๊กไฟก่อน
มาผีนะมาผีนะมาอยู่ในอูผีนะอย่าไปกวาดไฟสีตอนพอแป้งเครื่องอยู่หันนี้ ไม่ มือมึงหันลูกไปเลยมึงลงน้อยอยู่แต่กูดิ่งมึงลงไปกูดิ่งได้อย่างนี้นะ มึงโยนต่อมึงปวดที่สาหัสกันอยู่ในหมกหมกตลาดออกก่อนตีมือมึงหัน คนเลยข้าวเลยวะ